อวัยวะเพศชายครับ เป็นอวัยวะที่ไม่มีกระดูก แต่ก็ใช้คำว่าหักได้เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วก็คือการฉีกขาดของผังผืดที่เป็นตัวหุ้มอวัยวะเพศอยู่ มีหน้าที่ในการทำให้เกิดการแข็งตัวครับ เหมือนกับว่าพอเลือดปั๊มเข้าไปในอวัยวะเพศเต็มที่ แล้วก็ตัวผังผืดเนี้ยจะเป็นตัวรัดทำให้เกิดการแข็งตัว แต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุครับ มีการฉีกขาดของผังผืดเนี้ยก็เรียกว่าอวัยวะเพศหักเหมือนกัน แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ โอ้50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย สาเหตุก็คือเป็นการท่าทางในการมีเพศสัมพันธ์นะครับ การที่ผู้หญิงอยู่ข้างบนครับ woman on top หรือ cowgirl อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยมีการโยกขึ้นโยกลง แต่ในจังหวะที่มีการโยกขึ้นครับ แล้วอวัยวะเพศชายกับอวัยวะเพศหญิงเนี่ยหลุดออกจากกัน แต่ตอนที่ ก้นของผู้หญิงกดลงมาเนี่ย อวัยวะเพศชายไม่สอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศหญิงเหมือนเดิมครับ อาจจะไปกระแทกกับแก้มก้น กระดูกอุ้งเชิงกรานหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เกิดการหักของอวัยวะเพศชาย คลาสสิกมากเลยจะมีเสียงดังป๊อกครับเหมือนกับผังผืดอะไรตึงๆที่มีการฉีกหรือมีการหักนะครับ หลังจากที่ได้ยินเสียงแล้วเนี่ยจะมีการเจ็บปวดที่บริเวณอวัยวะเพศนะครับ การแข็งตัวหายไปทันทีครับ มีจ้ำเลือดหรือมีห้อเลือดที่บริเวณลำของอวัยวะเพศผิดรูป แบบนี้ครับถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินครับ ถ้าไม่ทำการรักษาให้ทันท่วงที ไม่มีการผ่าตัดเข้าไปเย็บซ่อมผังผืดนี้นะครับ ไม่ได้เข้าเฝือกนะครับ การรักษาคือผ่าตัดเข้าไปเย็บซ่อมผังผืด จะทำให้เกิดรูรั่ว แล้วเมื่อแข็งตัวในอนาคตนะครับ รูนี้มันจะเป็นรูถาวร เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นกระบอกสูบที่อัดเลือดเข้าไปในอวัยวะเพศได้อีกเลย ก็คือเสียการแข็งตัวไปตลอดเลย เพราะฉะนั้นครับ นอกจากระมัดระวังในการมีเพศสัมพันธ์ โดยเฉพาะในท่า Woman on top หรือ cowgirl นะครับ อาจจะอย่างที่เคยคุยกันนะนี่ครับ ดึงเอวไว้สักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยไม่ให้มันหลุดออกไปนะครับ ถ้าเกิดขึ้นแล้วไม่ต้องอายครับ เป็นภาวะฉุกเฉิน รีบมาโรงพยาบาลครับ